พร้อมยัง ครับ ตื้อนะ โอเคแป๊บหนึ่งนะครับ ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีกับทุกๆคนนะครับเยาวชนที่กำลังรับชมอยู่ผ่านทางหน้าเพจชมรมจิตอาสาศาสนามสุขนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามาเจอกันที่โรงเรียนบ้านซานะครับตำบลบางดีอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะครับกว่า 19 โรงเรียน 20 โรงเรียนนะครับมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อสังคมเพื่อโรงเรียนนะครับกิจกรรมจะเป็นอย่างไรนั้นนะครับตามพี่เกื้อไปรับชมกันเลยครับ
風が僕らの前で急に舵を切ったのを感じた午後。今ならどんな無茶も世界記録も利き手と逆で出せるような。
แนะนำตัวใช่ไหม โอเคสวัสดีครับผมชื่อนายรัชนนท์คงยิ้มครับมาจาก โรงเรียนเทคนิคครับ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุปการชูเสียงแจ้วนะคะมาจากโรงเรียนเทศบาล2วัดกระพังสุรินทร์นะคะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวรวิศราถึงแก้วมาจากโรงเรียนมัธยมวัดควนวิเศษมูลนิธิ
ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวนิสาลจันแก้วค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อนางสาวกชมนภาคเพียรมาจากโรงเรียนกระพังสุรินทร์ค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อวริศราแก้วทองมาจากกระพังสุรินทร์ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นครับที่แบบจะได้มาค่ายมาทำจิตอาสาให้โรงเรียนครับ
ก็อยากมามากเลยค่ะเพราะว่าอยากมาช่วยพัฒนาชุมชนอยากให้น้องๆมีสนามใหม่มีอะไรต่างๆนานาเพิ่มมากขึ้นทำให้น้องๆอยากมาโรงเรียนนะคะ
ตื่นเต้นแบบคิดว่าจะเข้ากับคนอื่นได้ไหมค่ะแต่ว่าพอมาเข้าค่ายแล้วก็คือเพื่อนๆน่ารักทุกคนเลยค่ะ
นี่ครับเป็นคนที่มีพลังที่สุดแล้วตั้งแต่ค่ายครับ
คือเพื่อนดีมากๆแล้วก็สังคมที่อยู่ร่วมกันก็มีความสามัคคีกันค่ะแล้วก็จัดวางงานเป็นระบบมากค่ะ
พี่สตาฟก็ใจดีแล้วก็ดูแลทุกอย่างค่ะ
ก็รู้สึกกังวลค่ะเพราะว่าเรามากันเองไม่มีคุณครูเรามากันแบบเพื่อนนั่งรถกันมาเองอะค่ะแล้วก็แบบมันต้องทำอะไรเองหมดเลยบวกกับเราไม่เคยมาที่นี่เลยเราไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
คือรู้สึกว่าไม่มั่นใจว่าจะเข้ากับเพื่อนได้ไหมหรือว่าจะทำงานเป็นทีมได้อย่างลงตัวอย่างไรแต่ว่าพอมาถึงที่จริงก็สามารถจัดการกับความรู้สึกที่ไม่โอเคตอนแรกได้ค่ะ
อยากจะนำตรงนี้ที่ได้จากค่ายนี้ไปพัฒนาต่อให้ชุมชน โดยการที่แบบอยากให้ทุกคนตระหนักถึงความมีจิตอาสามากยิ่งขึ้น จะทำให้ประเทศเราก็เจริญมากยิ่งขึ้นค่ะ
สิ่งที่จะนำความสามารถมาพัฒนาต่อไปนะครับ คือด้านจิตอาสาครับการช่วยเหลือคนอื่นเผื่อแผ่ให้กับน้องๆต่อไปครับในอนาคต
เราได้แบบทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ แบบได้ความสามัคคีความอดทน ใจเย็นขึ้น
จะบอกต่อพี่ๆน้องๆให้ช่วยกันทำจิตอาสาค่ะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเราแล้วก็ดีกับคนอื่นด้วยค่ะ
แล้วเวลาแบบไปทำงานร่วมกับผู้อื่นเนี่ย เราก็จะได้แบบทำงานร่วมกันเป็นทีมรู้จักวางแผนอะไรแบบนี้ค่ะ
จะนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปพัฒนาตนเองให้มีจิตอาสาอยู่แบบนี้ตลอดเรื่อยไปค่ะ แล้วก็สำหรับคนอื่นนะคะ ก็จะนำความรู้นี้ไปให้น้องๆที่โรงเรียน หรือว่าเพื่อนๆที่โรงเรียนให้มีจิตอาสาเพิ่มมากขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาววรินทร์มันกสิกรรม อยู่โรงเรียนสภาราชินีค่ะ
ครับ ผมนายสุภัฒน์อุเซนนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกชพรบุญชิตจากโรงเรียนบูรณะรำลึกตรังค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุชาดายอดวิเชียรค่ะ จากโรงเรียนปัญญาวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสุรศักดิ์แก้วเกื้อจากโรงเรียนบางดีวิทยาคมครับ
ดิฉันนางสาวสุภาพิกิมเชียงมาจากโรงเรียนสภาราชินี2นะคะ
สวัสดีค่ะ นางสาวอลิชาช่วงแก้ว จากโรงเรียนสภาราชินีจังหวัดตรังค่ะ
ที่ได้นำมาพัฒนาในค่ายนี้นะคะ ก็มีความสามัคคีค่ะ แล้วก็สติการเป็นผู้นำแล้วก็การวางแผนในการทำงานค่ะ
หนูได้นำมาปรับใช้กับค่ายนี้ก็คือ ต้องมีสันติภายในใจรับคอยรับฟังปัญหาของผู้อื่น แล้วก็รับฟังความเห็นความแตกต่างกัน แล้วก็การฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีมค่ะ
ได้เรียนรู้อะไรมากมายหลายอย่างค่ะ และก็ได้เข้าทำความเข้าใจความต่างของเพื่อน และก็การปรับตัวการสื่อสารค่ะ
ก็สิ่งที่ได้นำมาใช้ในค่ายนี้นะครับก็คือการวางแผนนะครับในการจัดการในเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับระหว่างคนในกลุ่มนะครับ
แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ เหมือนเราไปโรงเรียนแบบนี้ก็เอามาใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างแบบเข้ากับเพื่อนได้ง่ายขึ้นค่ะ
ก็คือสิ่งที่หนูได้เลยนะคะก็คือหนึ่งเลยค่ะ คือได้เรียนรู้การเป็นผู้นำแล้วก็แบบทำให้เรากล้าแสดงมากขึ้นทำให้เราไม่กลัวที่จะ พูดหรือกล้าแสดงออก แล้วก็ทำให้เราได้รู้จักแบบการทำงานเป็นทีม ได้รู้จักเพื่อนใหม่ๆ
悪くはないよね。君じゃないとないよ。意味は一つもないよ。ムキになっ
แล้วก็ได้วางแผนในการจัดการการบริหารงานต่างๆนะครับในกลุ่มของเราเองนะครับโดยได้มีการสื่อสารพูดคุยกับน้องๆภายในกลุ่มนะครับเพื่อให้มีความเข้าใจไปในทางเดียวกันครับ
สิ่งที่ได้นำมาใช้ในค่ายนี้นะคะ ก็คือความเป็นผู้นำค่ะ การทำงานเป็นทีม การมีจิตอาสาค่ะ อยากช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ
ผมได้อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างมากครับจากค่ายที่ผ่านมา อย่างเช่น ทักษะกระบวนการทำงานเป็นทีม การสื่อสาร การเป็นผู้นำที่ดี แล้วก็มันได้อะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างมากครับ
อยากจะขอบคุณพระอาจารย์ ขอบคุณผู้ที่สนับสนุนค่ายนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมครูคุณากรดำนินครับ ครูโรงเรียนบ้านซาครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิราภาวัจนพิสิทธิ์นะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านซา
โอเคครับสวัสดีครับผมดาบตำรวจนิทัศน์มรกเกษมตำแหน่งผู้กำกับหมู่งานป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรห้วยยอดครับ
พระอาจารย์พระมหาพงศธรธรรมพานีนะจากวัดนิมมานรดีกรุงเทพมหานคร
รู้สึกประทับใจนะครับประทับใจในกิจกรรม ในวันนี้นะครับหลังจากที่ได้ดำเนินโครงการมาเมื่อวานและวันนี้นะครับประทับใจในความ หลากหลายของกลุ่มจิตอาสาที่เข้ามาและเมื่อเข้ามาถึงแล้วร่วมกันทำกิจกรรม ต่างที่มาแต่สามารถร่วมและรวมเป็นหนึ่งได้โอ้มันเป็นความลงตัวที่เห็นแล้วประทับใจมากๆนะครับ
ความรู้สึกที่เห็นน้องๆทุกคนนะครับมาออกค่ายในวันนี้ครับก็รู้สึกมีความสุขนะครับปลาบปลื้มและก็ประทับใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้เห็นพลังเยาวชนคนรุ่นใหม่นะครับได้มีจิตอาสาได้ร่วมแรงร่วมกายใช้ความคิดสร้างสรรค์กำลังกายกำลังใจมาทำประโยชน์เพื่อส่วนรวมเพื่อสังคมเพื่อกับน้องๆโรงเรียนบ้านซาวันนี้นะครับก็ขอขอบใจน้องๆทุกๆคนนะครับ
ชื่นชมพวกเรานะพวกเราไม่ได้มาจากที่เดียวกันใช่ไหม ไม่ได้มาจากที่เดียวกันแต่ว่าเมื่อมาแล้วกับพากันสรรสร้างบางสิ่งบางอย่างที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันได้เพราะฉะนั้นพวกเราเนี่ยคือต้นแบบของการทำงานในสังคมพหุวัฒนธรรมแล้วก็การทำงานเป็นทีมซึ่งเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของพวกเราเอง
ผลงานที่ออกมาสวยมากนะครับและประทับใจมากถ้าพูดถึงมุมรวมของในพื้นที่ถือว่าเป็นครั้งแรกในมิติของงานกลุ่มแบบนี้เลยนะครับไป ชมกิจกรรมมาเยอะมากนะครับเยอะมากแต่มาเห็นแล้วที่นี่มันหลากหลายตรงที่ต่างองค์กรและต่างที่มาครับ
วันนี้โรงเรียนบ้านซารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ ชมรมจิตอาสาศาสนานำสุขนะคะได้มา จัดกิจกรรมค่ายที่โรงเรียนบ้านซาพอผอ.ได้รู้ข่าวนะคะจากพระอาจารย์ว่าท่านประสงค์จะมาที่นี่เราและคณะครูยินดีเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าเรารู้ดีว่าค่ายนี้จะนำสิ่งดีๆมาให้กับพวกเราโรงเรียนบ้านซานะคะ
พระอาจารย์ว่าถ้ามอง ให้เห็นคุณค่าเนี่ยพระอาจารย์ว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าสร้างกำแพงเมืองจีนสิอีกนะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือสร้างวัตถุแต่ที่พวกเราทำเนี่ยมันคือการสร้างต้นแบบของจิตอาสาซึ่งมันเป็นเรื่องของการพัฒนาสังคมนี่แหละคือคุณค่าที่แท้จริงของมนุษย์เลยเพราะว่าถ้าเกิดมาแล้วการทำตัวให้มีคุณค่าต่ออะไรบางอย่างเนี่ยพระอาจารย์ว่าเนี่ยคือคุณค่าแท้ของการเกิดมาเพราะนั้นพวกหนูที่เกิดมาแล้วก็มาทำแบบเนี้ยพระอาจารย์ว่าไม่เสียชาติเกิด
แล้วก็ในส่วนที่อยากจะมีข้อเสนอแนะหรือคำแนะนำให้กับน้องๆเพื่อใช้สำหรับการทำกิจกรรมออกค่ายในครั้งต่อไปณโรงเรียนอื่นนะครับอย่างเช่นอาจจะอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำงานบางอย่างคือบางครั้งโรงเรียนอาจจะไม่สะดวกหรือว่ามีไม่เพียงพอถ้าน้องๆเตรียมมาบ้างบางส่วนก็จะเป็นการช่วยเติมเต็มให้การทำกิจกรรมต่างๆได้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณมากครับ
สุดท้ายก็คืออยากเห็นเนี่ยอยากเห็นแบบเนี้ยในทุกพื้นที่ไม่เฉพาะน้องๆจากกลุ่มจิตอาสาที่มาจากทางที่แต่อยากให้กลุ่มที่เป็นกลุ่มจิตอาสาที่อยู่ในพื้นที่ในชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมเยอะๆเพื่อที่จะรับช่วงต่อจากกลุ่มจิตอาสาข้างนอกที่มาทำแล้วให้กลุ่มที่อยู่ข้างในนี่แหละเป็นแกนในการที่จะสร้างเครือข่ายให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ต่อไปครับถือว่าเป็นโครงการที่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับครับผม
ก็อยากให้ โรงเรียนใกล้เคียงนะคะโรงเรียนใกล้เคียงเหมือนกับโรงเรียน บางดีวิทย์นะคะโรงเรียนห้วยยอดอยากให้โรงเรียนในเด็กใกล้เคียงนี้มาร่วมกิจกรรมให้มากกว่านี้นะคะอันอื่นประทับใจมากดีทุกอย่างนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณชมรมที่เลือกโรงเรียนบ้านซาค่ะขอบคุณค่ะ
พระอาจารย์ว่าไม่ต้องปรับ แต่ต้องปรุง <laughs> ปรับนี่แสดงว่ามันมีปัญหาอยู่แต่เนี่ยพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ไม่ได้มองเห็นปัญหาแต่พระอาจารย์มองเห็นสิ่งที่จะต้องพัฒนาต่อไปคือการที่พวกเราเนี่ยเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆจากการริเริ่มของพระอาจารย์ใช่ไหมพระอาจารย์ชวนและพวกเรามารวมกันเป็นกลุ่มถ้าอยากจะให้ปรุงพระอาจารย์คืออยากจะให้มันขยายในวงกว้างแล้วก็ช่วยให้พวกเราเนี่ยเป็นกระบอกเสียงสำคัญในการที่จะส่งต่อเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วก็ชักชวนให้ผู้อื่นมาทำแบบนี้ร่วมกันเพื่อขยายองคาพยพเพื่อทำให้สังคมเนี่ยน่าอยู่ขึ้นด้วยจิตอาสานี่แหละ
世界が君の小さな肩に乗っているのが僕にだけは見えて泣き出しそうでいると大丈夫ってさ、君が気づいてさ、聞くから大丈夫だよって僕は慌てて言うけど、なんで。
สนามนี้ นะครับมอบหมายงานไปแล้วว่าทำอะไรบ้าง